แต่ฉันควรทำอย่างนี้
หลุยเยี่ยมา
เธอเป็นแค่เพื่อนที่ดีเท่านี้ที่ฉัน
สัตว์ควยอย่างยาว
ร้องเป็นว่ะ
ทั้งตัว
หัวใจฉันก็มีเธอเท่านั้น ขอเพียงเท่านี้แล้วกันเก็บไว้ในใจก็พอ ฉันไม่ดีพอที่จะเป็น ได้อยู่ ระวัง ไม่ต้องการคนรักทางชีวิต
ดีร้องดีๆดีๆหน่อย
นี่แหละเพลงเดียวเสียงแหบโอ้ย
เออ ร้องดี
มาถึงไหนแล้วเนี่ย
จบไปเถอะจบไปเป็นเพลง
ฉันไม่ดี
อ๋อ When you say nothing
พอ ที่จะเป็น
บทเพลงต่อไปเพลงนะครับ
ได้อย่างเธอหวัง
เออเว้ย
นะครับต้องมีเพลงนะครับ
วงเบียร์ครับเพลงต่อไปวงเบียร์จะเล่นเพลงอะไรครับ
อ๋อเป็นเพลงนี้ครับ
ครับผม
When you say nothing ครับเพลงไทย
เยี่ยมครับ
เชิญรับชมและรับฟังได้
ร้องไม่เป็น
ออกจากซูมไงวะ
เพลงไทยมึงไม่ได้ร้องเลยด้วย
ฟูดีซูมไม่ได้
ขอเพลงนี้เพลงนึงนะครับ
ดึงออกอย่างเดียว
จัดไปครับบางอารวี
ฟูดีไม่มีกดซูม
ครับ
นอกจากมึงจะปรับเป็นธรรมดา มึงไม่เกียจแล้วก็มองกล้อง
It's amazing how you can speak light to my heart.
โอ้โหเดี๋ยว
Without saying a word, you can light up the dark.
ไม่ได้
Times I may could never explain. พี่เราผิด The smile on your face lets me know that you need me, that truth in your eyes saying you never leave me, the chat of your hand saying you me when I ever fall.
ใช่ อย่า
The best when you say nothing at all.
ตอบตัวเหี้ยเลย ทำเหี้ยเหรอ
ไม่วงไม่ดีอ่ะตบยุง
All day long I can hear people talking around. But when you hold me near,
เออ
you are out of the crowd
นักร้องคนนี้นะครับเราได้เชิญเขามาจากประเทศอังกฤษ
down. ชื่อว่า
ครับชื่อว่า
Estimate that can
เดี๋ยวไม่ถาม ครับ
อาจารย์ฮารูนะ
never define.
ฮารุน
2F
MM หรือว่าฮารุน 2M
โอ้ยจำเนื้อไม่ได้เลย
ตอนแรกนะครับเขาก็มี
You know that you need me.
ตอนแรกเขาคือ M and M
That truth in your eyes saying you never leave me.
เริ่ม ยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปก็กลายเป็น
The fact that
2M
เย้ยกำลังได้เก่งๆเลยยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปก็กลายเป็นอรุณ
you have said whenever I call.
2M
MM แล้วก็มายุคมนุษย์ยุคสุดท้ายก็กลายเป็นฮารุน 2M
When you say nothing at all.
2M จบ
แม่งก็มั่ว
<laughs> แรงไม่มีอะไร